รถเนี่ยวิ่งเราเราวิ่งสวนคน คนละทางนะคือเราเนี่ยเราต้องเนี่ยเนี่ยเรือก็วิ่ง รถเราวิ่งฝั่งนู้นใช่ไหมแต่เรือต้องวิ่ง ตอนผมไม่ขับใหม่ๆว่าวิ่งชิดซ้ายผมขับรถ แต่ถ้าเกิดชนกันเราผิดไง ก็ตื่นเต้นดีสนุกสนาน
ได้ได้ขับขี่เรืออีกฝ่ายหนึ่ง ได้ได้ไปไปไป
โอ้ยผมไม่สอบ ก็ใช่ไง ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปต้องไปวาดบนกระดานให้ดู <laughs> จริงๆเมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นน่ะ นู้น นะห่างจากไป นี่มันยังไม่ได้ไม่เกี่ยว อ่าแล้วมันเดียวไงรู้แล้ว